ดูเครื่องรางของขลังไปแล้วก็มาดูพระนะครับตอนนี้ พระสมเด็จงาแกะครับ โอ้โห นี่นะครับ เยอะเลยนะครับพระกรุพระเก่านี่งาแกะ น่าจะเป็นสายของ อยุธยานะครับเนี่ย ดูนะครับ พระร่วงนะครับพระร่วง แต่ละกรุนะครับ ประเมินค่ามิได้ประเคินเมินค่ามิได้นะครับผม นี่เรียกว่าพระแผงนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม อ้าว พระ25 ศตวรรษก็มีนะครับ สวยงามจริงๆครับผม ชุดนี้ประเมินค่ามิได้เลยนะครับเนี่ยสุดยอดสุดยอด โอ้โห ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ